สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆ เอฟ ซี ทุกทุกท่านนะครับ แล้วก็สวัสดีพี่ๆที่มีอุปการะคุณทุกทุกท่านนะครับ อ่าวันนี้มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับ ช๊อปมะขามเฒ่านะฮะมารายงานตัวแล้วนะครับ อี พี นี้เป็น อี พี ที่หนึ่งร้อย ห้าสิบเอ็ดนะครับอ่า ก็ต่อเนื่องจาก อี พี เมื่อวาน เมื่อวานนี้เลยนะครับ ต่อเนื่องจาก อี พี เมื่อวานนี้ ก็มีของสวยๆมาแบ่งปันให้พี่ๆ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะฮะ อี พี นี้นะครับมีมีดและพระเครื่องนะครับและเครื่องราง มาแบ่งปันให้พี่ เอฟ ซี นะครับพี่ๆ เอฟ ซี ท่านไหนสนใจติดต่อนะครับ ช่องทางการติดต่อทิ้งไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะสามช่องทางนะครับ มีเบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ หก สาม เจ็ด เก้า เจ็ด นะครับ สาม เจ็ด เจ็ด หนึ่ง เบอร์โทรสามารถแอดไลน์ได้ แล้วก็มีรูปภาพ คิว อาร์ Code ของ ไลน์ นะครับ สามารถแอดไลน์เข้ามาสอบถามขอรูปเพิ่มเติมกับผมได้นะครับ ช๊อปมะขามเฒ่ายินดีให้บริการนะฮะ ยินดีให้บริการพี่ๆ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับ ก็ ขอบพระคุณพี่ๆ เอฟ ซี นะครับ แล้วก็พี่ๆที่มีอุปการะคุณทุกๆท่านนะครับ ที่มาบูชาพระเครื่องและเครื่องรางของผมไปนะ ผมขอบพระคุณมากๆนะครับ แล้วก็ พี่ๆ เอฟ ซี ท่านไหนนะฮะ ที่อยากจะได้พระเครื่องและเครื่องรางไปบูชาติดตัวที่บ้านนะครับ ติดตัวหรือติดบ้านนะครับ ก็ ลองทักมาสอบถามกันได้นะครับ แบ่งปันให้ทุกรายการอยู่แล้วนะ <coughs> ก็ วันนี้นะครับ ผมบอกเลยว่ามีแต่ของสวยๆนะครับ ของสวยๆหายากนะฮะ ไม่ค่อยได้เจอนะครับ ไม่ค่อยได้เจอ ก็มาแบ่งปันกันนะครับ ก็ไม่รบกวนเวลาพี่ๆมากแล้วกัน นะฮะ อยากไม่อยากรบกวนเวลาพี่ๆมากนะครับ ก็ กฎกติกาของช่องผมมีอยู่แล้วนะครับ กฎกติกาของช่องมีอยู่แล้ว ศึกษาก่อนสะสม ผมจะพูดเสมอนะครับ ให้ศึกษาก่อนสะสม พระเครื่องและเครื่องรางนะครับ อ่า พระเครื่องและเครื่องราง ทุกชิ้นมีเจ้าของนะฮะ ทุกชิ้นทุกอย่างมีเจ้าของนะครับ รอเจ้าของตัวจริงมาบูชาไป อาจจะเลือกเจ้าของนะครับ ใครที่ อ่า พี่ๆ เอฟ ซี ท่านไหนที่ไม่ได้ไปก็ อย่าเสียใจนะครับ อย่าเสียใจ เพราะว่าบางทีบางชิ้นนะฮะ พระเครื่องและเครื่องรางเลือกเจ้าของนะครับ อ่า ก็ต้อง ต้อง ต้อง ต้องทำใจนะครับ แล้วก็ เอ่อ ผมจะพูดนะครับว่าให้พี่ศึกษาเนี่ยก็คือศึกษาก่อนสะสมดูให้เป็น ก่อนที่จะเก็บ ก่อนที่จะเก็บนะครับ จะเก็บพระเครื่องและเครื่องรางนะ ดูให้เป็น ศึกษาที่เราชอบนะฮะ ศึกษาในสิ่งที่เราชอบนะครับ ว่า พระเครื่อง เล่นแบบไหน นะฮะ เล่นแบบไหน แบบไหนดูแบบไหนนะครับ เครื่องรางดูแบบไหน ศึกษายังไงนะครับ ลองศึกษากันก่อน ดูไม่เป็นเอาคนที่ดูเป็นมาช่วยดูนะครับ อ่า ดูไม่เป็นเอาคนที่ดูเป็นมาช่วยดูนะฮะ ผมเป็นพ่อค้านะครับ เป็นพ่อค้า บูชามาปล่อยบูชาไปนะครับ ไม่ยึดติด นะครับ ผมบอกเลยผมไม่ยึดติด นะครับ อ่าไม่ยึดติดบางบ้านนะฮะที่ผมได้มาเขายึดถือสายการนะครับอ่าพอฟัง ฟังฟังพุทธวจนะถ้าฟังอะไรแบบนี้มาเขายึดไม่ยึดติดเขา ปล่อยเหมาพระเครื่องมาเนี่ยผมก็จะได้มานะครับ ก็ผมก็เหมือนกันนะฮะไม่ได้ยึดติดแต่ถามว่า ก็มีศรัทธาด้วยนะครับแต่ผมก็ศรัทธาด้วยเหมือนกัน ศรัทธาหลวงพ่อ แถวบ้านนะครับพื้นที่ผมผมก็ศรัทธานะฮะศรัทธาหลวงพ่อพื้นที่บ้านผมเองนะครับก็หลวงพ่อเดิมหลวงพ่อสุขหลวงพ่อกวย นะฮะ ศรัทธาหลวงพ่อหลายๆที่เหมือนกันก็มีมีศรัทธานะผมไม่ได้ไม่ได้เดินทางสายกลางที่ว่า ไม่ได้ยึดติดเรื่องพระเครื่องนะผม ผมก็คือมีก็เก็บไม่มีก็ไม่เก็บนะฮะแต่ก็มีเก็บไว้บ้างอะไรอย่างนี้นะครับจะบอกก่อน แต่บางบ้านนะครับที่ผมได้มาคือเขายึดยึด ยึดสายกลางเลยคือเลิกเก็บเลยอันนั้นนะคือเลิกเลิกเก็บ ก็คือได้มา ก็ผมก็เอามาแบ่งปันนะครับ อยากให้พี่ๆ เอฟ ซี หลายๆท่านนะฮะ ได้บูชาติดตัวกันไว้นะครับผมบอกเลยว่าของของผมนะเป็นมือแรกที่ผมได้บ้านมา และพี่ๆ เอฟ ซี อ่ะเป็นมือที่สองเลยดีกว่าที่ได้จากผมไปหลายๆท่านนะ ได้ไปแท้ๆหลายท่านถูกใจหลายท่านนะครับผมบอกเลยว่า ขอบพระคุณมากๆนะครับขอบพระคุณมากๆ ก็ ผมจะทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับจะทำแบบนี้ไปเรื่อยๆหาของไปเรื่อยๆนะครับได้มั่งไม่ได้มั่งไม่เป็นไรนะฮะ ก็ขอบพระคุณพี่ๆทุกๆท่านด้วยนะครับที่มา เอ่อเขาเรียกอะไรบูชาพระเครื่องและเครื่องรางของผมไปนะครับขอบพระคุณมากๆเลย นะอาจจะเป็นกำไรเล็กน้อยที่หล่อเลี้ยงชีวิตในครอบครัวนะครับก็ขอบพระคุณมากๆถือถือซะว่าแบ่งบุญกันไปนะครับ แบ่งบุญกันไป อี พี นี้นะครับ เด็ดแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ มีดอยู่เหมือนเดิม สองเล่มนะครับมีเล่มสามเล่มมีเล่มใหม่มาหนึ่งเล่มเพิ่งได้มานะครับ เมื่อวานนี้เมื่อวานนี้นะครับบอกเลยว่าผมพูดผิดนะ ผมพูดผิดเรื่องมีดนะก็ยังขำตัวเองอยู่เหมือนกันนะครับมีพี่พี เอฟ ซี ท่านท่านหนึ่งแล้วก็อีกหลายๆท่านที่ทักมาแซวผมบอกว่าขึ้นต้นมาเป็นมีดหลวงพ่อเดิม นะครับ <laughs> ลงท้ายเป็นมีดหลวงพ่อกวยคือผมจะบอกว่าเมื่อวานเนี่ย ที่ผมพูดเรื่องมีดหลวงพ่อเดิมนะครับ ตาผมมองพ่อกวยพอพูดไปพูดมากลายเป็นว่า พูดผิดนะฮะ เมื่อวานพูดผิดต้องขออภัยพี่พี เอฟ ซี ด้วยนะครับต้องขออภัยด้วย หยิบมีดหลวงพ่อเดิมอยู่ที่มือแต่ตาไปมองปกโพเก้าหลวงพ่อกวย เรียบร้อยเลยครับ มีดพ่อเดิมขึ้นต้นลงท้ายด้วยมีดพ่อกวยในเล่มเดียวกันต้องขออภัยพี่ เอฟ ซี ด้วยนะครับพูดผิดพูดถูกหลายรอบแล้วนะครับสำหรับผมไม่รู้เป็นอะไรนะฮะ ก็บางทีก็ เบลอมั่งอะไรมั่ง ครับไม่ได้พักผ่อนพักผ่อนไม่เพียงพอมั่งอะไรมั่งนะครับ ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ต้องขออภัยด้วย วันนี้นะมีมีดเล่มใหญ่หนึ่งเล่มนะฮะ เป็นมีดไซส์ควานช้างเลยนะฮะนี่ หลวงพ่อเดิมนะครับ หลวงพ่อเดิมวัดหนองโพไซส์ใหญ่นะครับผมบอกเลย ด้ามแกะ นะครับนี่ ด้ามแกะ ฤาษีนะครับ นี่อีกฝั่งหนึ่งเป็นท้าวเวสนะฮะ เป็นปลายงาช้างเลยนะครับนี่ดูนะฮะ เป็นปลายงาช้างโค้งอย่างนี้เลยนะครับนี่ ถามว่าด้าม ด้ามมีดสวยไหมผมว่าด้ามมาสวยนะฮะนี่ นี่นะครับ เป็นปลายงานะฮะนี่ หนาหนึ่งนิ้วเลยนะเฉพาะด้ามนะครับเฉพาะตรงด้ามงานะ ยาวห้านิ้วกว่าอ่ามีดเล่มนี้นะเฉพาะด้ามนะห้านิ้วครึ่งนะครับ มีดเล่มนี้เป็นมีดขวานช้างเล่มใหญ่ สวยเดิมๆเลยนะครับผมบอกเลยว่าสวยเดิมๆนี่ ตอกลายหน้าเกี้ยวนะครับมีดเล่มนี้ ดูง่ายนะครับมีดตัวจริงเสียงจริงนะ มีดตัวจริงเสียงจริงนะครับพี่ เอฟ ซี ผมบอกเลยว่ามีดตัวจริงเสียงจริง ท่านไหนอยากได้นะครับบูชา ทักมาสอบถามกับผมได้เลยนะครับ นี่ <coughs> ดูนะฮะ มีดสวยดูง่ายผมบอกเลยว่ามีดเล่มนี้สวยดูง่ายผมเก็บไว้นานแล้ว ทีแรกก็ว่าจะไม่เอาออกมา ไหนๆก็เอาออกมาแล้วนะครับ นี่ สวยจริงนะครับพี่ เอฟ ซี ท่านไหนชอบนะอยากได้แบ่งปันบูชานะทักมาสอบถามผมได้เลยนะครับ ทักมาสอบถามกับผมได้ ได้เลยนะครับยินดีให้บริการนะ ยินดีให้บริการนะครับ ส่วนเล่มนี้เป็นเล่มที่สองนะ เดี๋ยวบอกเล่มแรกก่อนว่ายาวเท่าไหร่ <coughs> มีเล่มแรกนะครับนี่ สิบเจ็ดนิ้วครึ่งนะสิบเจ็ดนิ้วครึ่งโดยประมาณนะฮะใบสิบนิ้วเลยนะครับ สิบเจ็ดนิ้วครึ่งโดยประมาณนะใบสิบนิ้วครึ่งเอ้ยใบสิบนิ้วนะฮะส่วนเล่มที่สองนะครับมีสิบสี่นิ้วครึ่งนะฮะ ใบเก้านิ้วนะครับ ใบเก้านิ้วสวยๆเลยนะฮะผมบอกเลยว่าเล่มนี้ก็สวย นะครับ สิบสี่นิ้วครึ่งใบเก้านิ้วนี่ นี่นะครับ มีดสวยนะ พี่ เอฟ ซี ราคาจับต้องได้นะฮะผมบอกก่อนราคาจับต้องได้ พี่ พี เอฟ ซี ท่านไหนชอบลองทักมาได้เลยนะครับมีดสวยนะผมบอกก่อนว่ามีดสวยนะครับ มีดเล่มนี้สวย นี่ให้ดูนะฮะ นี่ นะครับ พี เอฟ ซี ท่านไหนชอบลองทักมานะ ผมแบ่งปันให้นะครับไม่ต้องกลัวว่าจะได้แพงนะ ผมแบ่งปันให้ไม่ต้องกลัวว่าจะได้แพงนะฮะ ท่านไหนชอบลองทักมานี่เล่มเมื่อวานนี้ที่ผมพูดผิดพูดถูกนะฮะ ขึ้นต้นด้วยมีดพ่อเดิม ลงท้ายเป็นพ่อกวยนะครับ มีดพ่อเดิมนะด้ามงาฝักงานะครับแหมโบราณนะ นี่ มีดเล่มนี้สวยผมบอกก่อนสวยจริงๆนะครับ คลาสสิกมากๆนี่ เก่าถึงยุคแน่นอนนะฮะ นี่นะครับเก่าถึงยุคแน่นอน นะฮะ พี่ พี เอฟ ซี ท่านไหนชอบนะครับทักมาได้เลยไซส์กำลังพกพาเลยนะ ไซส์กำลังพกพานะมีดเล่มนี้ผมบอกก่อน นะครับอืม มีดหกนิ้วนะครับ เฉพาะใบนะ อ่าใบก็อยู่ประมาณสามนิ้วนะฮะใบสามนิ้วนะครับ เป็นมีดหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะฮะพี่พี เอฟ ซี เมื่อวานนี้ผมพูดผิดนะครับต้องขออภัยด้วย มือถือมีดตามองปกโพนะครับอ่า ส่วนอันเนี้ยเป็นมีดไซส์สาลิกา ด้ามงาฝักไม้นะครับนี่ มีดสาลิกาด้ามงาฝักไม้นะครับแหมเงินนะฮะ นี่ นี่นะครับ เดิมๆเลยนะเล่มนี้แทบจะไม่ได้ชักออกมาเลยนะเจ้าของอ่ะ เขาเก็บไว้แบบไม่เคยชักออกมาเลยนะครับมีด และมีดอ่ะ <coughs> สวยเป็นด้ามงาฝักไม้ยุคต้นนะฮะ แหมเงินนะแกะลายนะครับผมบอกก่อนเป็นแหมเงินแกะลายนะครับ หลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะฮะนี่ ด้ามเป็นงาฝักเป็นไม้นะครับ มีดเล่มนี้สวยนะผมบอกก่อนเดิมๆเลย นี่แหมแกะลายแหมเงินแกะลายนะฮะ หลวงพ่อเดิมวัดหนองโพตอกลายเสมานะครับ สวยๆเลยนะฮะวันนี้ แล้วก็ นี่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  เสือ อาจารย์เฮงนะฮะ เสืองาแกะอาจารย์เฮงกระเช้าเงินนะ นี่นะครับ สวยๆเลย พี่พี เอฟ ซี ท่านไหนชอบนะทักมาได้เลยนะครับนี่ ทักมาได้เลยนะฮะ สวยนะครับเสือตัวนี้สวยจริง นี่นะครับ นี่ เป็นกระเช้าเงินนะฮะพี่ เอฟ ซี เป็นกระเช้าเงินนะครับพี่ พี เอฟ ซี ท่านไหนชอบลองทักมาได้เลยนะฮะ ราคาแบ่งปันให้แบบไม่แพงนะครับ นี่ เหรียญฉลุนะฮะเหรียญหยดน้ำฉลุหลวงปู่ทิมนะครับวัดละหารไร่เลี่ยมเงินนะเดิมๆสวยๆเลยนะครับ เหรียญหลวงปู่ทิมนะครับเหรียญฉลุ ปู่ทิมนะครับ สวยดูง่ายนะเหรียญนี้ผมบอกก่อน นี่ เหรียญนี้สวยเลยนะครับ ดูง่ายด้วย นะฮะ นี่ หลวงปู่ทิมวัดละหารไร่นะ พี่พี เอฟ ซี ท่านไหน ชอบนะครับเล่นสายนี้นะ แวะมาสอบถามผมได้เลยนะครับแบ่งปันให้ แบ่งปันให้นะครับ ส่วนอันเนี้ยนี่ เป็นเขี้ยวเสือพ่อปานนะฮะ เขี้ยวเสือพ่อปานวัดบางเฮียนะครับเขาเรียกเขี้ยวคุด นะฮะเขี้ยวคุดเต็มเขี้ยวนะเขี้ยวคุดที่เป็นเขี้ยวที่หายากนะฮะ เขี้ยวคุดนะครับ แกะเสือพ่อปานนะเขี้ยวเสือคุดนะฮะ นี่เขี้ยวเสือคุด แกะเสือพ่อปานวัดบางเฮียนะครับเลี่ยมเงิน เดิมๆเลยนะครับนี่ เดี๋ยวจะให้ดู ความสวยนะนี่นะครับ สวยจริงนะพี่ เอฟ ซี สวยจริงนะครับแล้วหายากด้วยนะครับเป็นเขี้ยวคุด นะฮะเขี้ยวคุดนี่หายาก นะครับหายากผมบอกเลยว่าหายากพี่พี เอฟ ซี ท่านไหนชอบนะลองทักมาสอบถามผมได้เลยนะครับยินดีแบ่งปันให้นะฮะ แล้วก็มีประคำมือวันนี้มีประคำมือหลวงปู่ศุขนะผมได้หลวงปู่ศุขมาอยู่ประมาณสี่องค์นะวันนี้ นี่เป็นประคำมือนะฮะประคำมือหลวงปู่ศุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะฮะ <coughs> นี่นะครับ ประคำมือยกต้นนะฮะนี่ หลวงปู่ศุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะครับเก่าจริง นะครับ พี่พี เอฟ ซี ท่านไหนชอบนะ ลองทักมานะครับไม่แพงนะครับผมบอกก่อนว่าไม่แพง ลองทักมาได้เลยนะครับ แล้วส่วนอันเนี้ย นี่ เป็นเหรียญที่สองและเหรียญที่สามที่ผมเพิ่งได้มานะครับเหรียญสองสี่หกหกนะฮะหลวงปู่ศุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะครับเหรียญยันกลับด้วยนะฮะ เหรียญยันกลับนะครับนี่ เหรียญเหรียญยันกลับนะห่วงเชื่อมสองสี่หกหกหลวงปู่ศุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะครับ เป็นเหรียญยันกลับนะผมบอกก่อนนี่นะครับ พบเจอยากนะผมบอกเลยเหรียญยันกลับเนี่ย เหรียญเป็นเป็นเหรียญพิเศษนะครับอ่า เหรียญพิเศษนะครับ ผมบอกก่อนเป็นพระหลวงปู่ศุขนะครับขอบกระบอกนะฮะนี่ ขอบกระบอกนะครับยุคสองสี่หกหกนะฮะเหรียญสองสี่หกหกหลวงปู่ศุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าเนื้อทองแดงนะครับ พี่พี เอฟ ซี ท่านไหนชอบนะลองทักมาได้เลย นะฮะอันนี้สายผมเลยตัวจริงเสียงจริงแน่นอนนะครับดูง่าย นี่ส่วนเนี้ยเหรียญธรรมจักรนะครับ เหรียญหลวงพ่อธรรมจักรวัดธรรมมูลหลวงปู่ศุขปลุกเสกเหรียญทองแดงห่วงเชื่อมนะครับ เหมือนกัน นะฮะ นี่สวยๆเลยนะครับ พี พี เอฟ ซี ท่านไหนชอบนะลองทักมานะลองทักมาสอบถามกันได้นะครับนี่ เหรียญสวยดูง่ายนะครับนี่ ผมบอกก่อนว่าเหรียญสวยดูง่ายนะครับ ท่านไหนชอบลองทักมาได้เลยนะครับนี่ ส่วนเนี้ย นี่ เหรียญกรมหลวงชุมพรนะครับเนื้อทองแดงนะฮะ นี่ สองสี่หกหกนะฮะ เหมือนกันนะครับ สายหลวงปู่ศุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าไม่ควรพลาดนะ นี่ ตัวจริงเสียงจริงนะครับคมๆแบบนี้นะผมบอกให้เลย นี่นะครับ สวยๆแบบนี้ตัวจริงเสียงจริงนะ พี เอฟ ซี ทักมาได้เลยนะครับ นี่แล้วผมได้หลวงพ่อปานมาสามองค์นะฮะวันนี้สามองค์นะครับ องค์แรกนะครับเป็นพิมพ์ขี่นกนะหลวงพ่อปานวัดบางนมโคพิมพ์ขี่นกนะครับนี่ พระยุคต้นเหมือนกัน ดูเนื้อนะครับ เก่าจริงนะครับสวยแน่นนะฮะนี่ ดูด้านหลังนะครับ นี่ผงอุดอยู่ครบผมบอกเลยว่าพระหลวงพ่อปานชุดนี้นะมันมาก เพิ่งได้มานะผมก็เพิ่งเห็น ว่ามันมันนะผมผมเหมามาได้บ้านเดียวนะอันเนี้ยผมบอกก่อน บ้านเดียวเลยนะเขาเก็บไว้นะฮะ สวยนะครับ พิมพ์นี้สวยนะชุดนี้สวยด้วยนะฮะ พี เอฟ ซี นี่ อันนี้ขี่หนุมานนะฮะหลวงพ่อปาน ผงอยู่ครบหมดนะครับเขาเก็บดีมากผมบอกเลยว่าเก็บดีมากแล้วสวยด้วย ส่วนองค์นี้ขี่ไก่นะครับ ขี่ไก่หางพวงนะฮะ นี่นะฮะ นี่ เนื้อพับแบบสวยมันมากนะครับผมบอกก่อนแล้วราคาไม่แพงนะพี่ เอฟ ซี ผมแบ่งให้พี่ เอฟ ซี ราคาไม่แพงแน่นอนนะครับนี่ ท่านไหนชอบนะลองทักมาได้เลยนะครับ ลองทักมาได้เลย <coughs> ลองทักมาได้เลยนะครับ นี่ เหรียญหลวงพ่อกวยนะฮะ นะโมตาบอดนะครับเหรียญ ปีหนึ่งห้านะ นะครับเหรียญปีหนึ่งห้าเหรียญทองแดงนะฮะ ลมดำนะครับหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามนะครับ นี่ เดิมจริงนะเหรียญเนี้ย เดี๋ยวผมจะเก็บแล้ว เดี๋ยวจะซีนถุงแล้วผิวเดิมผิวนี่ผิวเดิมเลยนะครับแห้งมาก นี่ ผิวเดิมเลยนะครับแห้งมาก ผมบอกก่อนว่าผิวเนี้ยหายากนะฮะผิวแห้งๆเนี้ยหายากนะเดิมด้วย พี เอฟ ซี ท่านไหนชอบนะครับ ลองทักมาได้นะครับลองทักมาได้สอบถามกันได้นะครับ ส่วนอีกเหรียญหนึ่งนี่ อันนี้เป็นเหรียญฝาบาทปีศูนย์สี่นะฮะ นี่ ดูความสวยนะครับ เหรียญนี้เหรียญสวยนะพี่ พี เอฟ ซี ผมบอกก่อน เป็นเหรียญเดิมด้วยนะ ได้มาเดิมๆเลยนะครับผมแกะกรอบพลาสติกที่ว่ามองไม่เห็นนะออกไป นี่เหรียญเนี้ย หลวงพ่อกวยรุ่นแรกนะครับ นี่นะครับ นี่แหวกม่านนะครับ ปางสมาธิ นะฮะข้างเรียบ อกใหญ่หน้าใหญ่นะ นี่อันเนี้ยเป็นยุค สองพันห้าร้อย ต้นๆนะไม่ใช่ สองพันห้าร้อยสิบสาม นะครับ อันเนี้ยเป็นยุค สองพันห้าร้อย ต้นๆนะหลวงพ่อกลวยวัดโคสิตารามนะครับออกวัดหลวงพ่อกลวยเลยนะนี่ ปางสมาธินะฮะ นี่นะครับ นี่ พี่ เอฟ ซี ท่านไหนชอบนะ ลองทักมาได้นะครับลองทักมาได้ นี่และอันเนี้ยเป็นพุทธกวักนะฮะ พุทธกวัก หลวงพ่อกลวยวัดโคสิตารามนะครับนี่ สมเด็จพุทธกวักหลวงพ่อกลวยวัดโคสิตารามนะฮะ เป็นพระเนื้อดินผสมผงยุคต้นนะครับนี่ พี่ เอฟ ซี ท่านไหนชอบลองทักมาได้เลย สวยๆทั้งนั้นนะครับผมบอกให้ของวันนี้สวยจริงนะฮะ นี่ ปกโพเก้าเนื้อสบู่เลือดนะครับ นี่ ปกโพเก้าเนื้อสบู่เลือดนะครับ นี่นะครับ ปกโพเก้าหลวงพ่อกลวยวัดโคสิตารามนะฮะอันนี้เป็นเนื้อสบู่เลือดนะครับนี่ มีเนื้อเกินที่ข้างด้วยนะครับสองฝั่ง นะฮะนี่นะครับ หลังพระแม่ธรณีบิดมวยผมนะครับ เขาจะมีสบายถี่สบายห่างนะผมบอกก่อนเขาจะมีสบายถี่สบายห่างให้พี่ เอฟ ซี ศึกษาด้วยนะครับ เขาเล่นกันสบายไหนอ่า เขาเล่นกันสบายไหนพี่ เอฟ ซี ศึกษาด้วยนะครับ นี่ อันเนี้ยเป็นตะกรุดเงินนะ ตะกรุดเงินหลวงพ่อเดิมนะผมบอกก่อนนี่ รูปให้ดู ผมได้มาแบบนี้เลยนะครับตะกรุดเงินหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะหกดอกเลยนะฮะ พร้อมอับนะผมได้มาพร้อมอับเลยเก่าๆนะ นี่ เก่าจริงนะครับ เก่าจริงๆนะผมบอกก่อนว่าเก่าจริงๆนี่นะครับตะกรุดเงินหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะตัวจริงนะพี่ เอฟ ซี ตัวจริงเสียงจริงนะครับพี่ เอฟ ซี ท่านไหนชอบนะลองทักมาได้เลยนะครับ ลองทักมาได้เลยนะฮะ แบ่งปันให้ได้ผมแบ่งให้นะครับไม่แพงแน่นอนตะกรุดเงินหกดอก ไม่แพงนะครับ ลองทักมานะครับไม่แพง นี่ ตะกรุดหลวงพ่อปานนะฮะ วัดบางเฮียนะครับนี่ ตัวจริงเลยนะครับผมบอกให้ นี่นะครับ เก่า เก่ามากนะพี่ เอฟ ซี ผมบอกเลยว่าเก่ามากๆนะครับ แหมกล้องชอบบิดนะฮะ เก่ามากๆนะครับนี่ ตะกรุดหลวงพ่อปานวัดบางเฮียนะครับพี่ พี เอฟ ซี ท่านไหนชอบนะ รีบเลยนะครับตัวจริงเสียงจริงแน่นอน ดูความเก่านะครับนี่ นี่นะครับ เก่ามากผมบอกเลยว่าเก่ามาก พี พี เอฟ ซี ท่านไหนนะชอบนะ รีบเลยนะครับตะกรุดผมเพิ่งได้มานะครับมีดอกเดียว นะมีดอกเดียวนะครับ ก็ พี พี เอฟ ซี ท่านไหนชอบชิ้นไหนลองทักมาสอบถามกันได้แบ่งปันกันได้นะครับ ราคาจับต้องได้ทุกรายการแน่นอน สำหรับผมนะก็ขอบพระคุณพี่พี เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับแล้วก็พี่ๆที่มีอุปการะคุณทุกๆท่านนะครับ เดี๋ยว อี พี นี้ ผมก็ขอฝากเนื้อฝากตัวพี่พี เอฟ ซี ไว้เพียงเท่านี้ก่อนเดี๋ยวเจอกันใหม่ใน อี พี หน้านะครับสวัสดีครับ